วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคแล้วผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับผมขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานเลยนะครับเนื่องจากว่าผมนั้นไม่สบายเสียงไม่ค่อยมีนะครับเสียงมันแหบๆนะครับแล้วก็ไม่สบายหนักอยู่พอสมควรแล้วกันนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอยืม ID น้องคนนี้นะครับมารีวิวนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวที่เป็นอีเวนต์นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ All Star นะครับมันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับไม่ได้อัปเดตใหญ่ไม่ได้อัปเดตเล็กจะเรียกว่าอัปเดตเล็กไหมไม่ได้อัปเดตเลยแล้วกันนะครับแค่เพิ่มอีเวนต์เข้ามาแค่นั้นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็เพิ่มอีเวนต์ใหม่มาครับชื่ออีเวนต์ว่า Special Event นะครับผม Gas Gas นะครับ Gas Gas ก็คือตัวละครนี้ครับผมตัวละครนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับตอนนี้ตัวนี้ตัวฟรีนะครับผมแล้วก็ stat เนี่ยค่อนข้างโอเคด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนะครับอีเวนต์อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับพอกดเข้ามามันก็จะอย่างนี้เลยนะครับผมคิดว่าในอนาคตก็จะมีอีเวนต์แบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนตัวละครนี้เป็นตัวละคร5ดาวนะครับต้องคิวทั้งหมด 15,000 คิวนะครับถึงจะได้ตัวละครนี้นะครับทุกคนผมก็มีแล้วนะครับเป็น5ดาวนะครับยืนพื้นนะครับความเร็วการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6.75 วิโจมตี1ทีระยะอยู่ที่33นะครับส่วน damage อยู่ที่ 1,000 นะฮะที่ผมมีอยู่นะครับผมคือเลเวล1นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าขึ้นไหลก็จะมีเป็นเหมือนเป็นตดนะครับปุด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 มาตรงนี้แล้วก็จะมีออร่านะครับแบบนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะในอนาคตเนี่ยตัวเนี้ยผมคิดว่ามันก็คงจะมี trade แหละมันคงเปิดเป็น trade ได้นะครับแล้วก็วางต่อครั้งหนึ่งเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ700โกนะครับผม700โกนะฮะแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับผมคิดว่าถ้ามันอัปเดตใหญ่นะมันมีโอกาสที่จะเป็นโลก3อยู่นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันไม่ก็เป็น7ดาวที่อยู่ในโลก2นี่แหละนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับเราผมก็ทำการ spawn มาแล้วทั้งหมด 5-6 ตัวนะครับเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคปรับ trade on แอนิเมชันเสียงมา คือส่วนมากตัวฟรีมันไม่ค่อยมีแอนิเมชันนะครับการวางของเขานะครับวาง1ครั้งปุ๊บมันเป็นแบบ Full AOE เลย โอเคนะครับผมแล้วก็ติดพิษด้วย oh my god อันนี้คือติดพิษนะ ก็ติดพิษก็เหมือนเลือดไหลครับเป็นสถานะหนึ่งนะฮะประมาณนี้แอนิเมชันก็เหมือนจะเบ่งนะเบ่งตดนะฮะเรียกว่าตดได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะเป็นแก๊สนะ ในพังอาซานะครับน่าจะใช่ตัวละครนี้นะครับ นี่ฮะโอ้แอนิเมชันสวยอยู่นะครับแต่ไม่มีเสียงนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยดีกว่านะครับผมใช้เงิน700นะครับผม damage เพิ่ม 1,000 นะฮะ damage เพิ่มแค่1,000เดียวเท่านั้นไป แล้วก็ระยะไม่เพิ่มครับ โอเค อัพทั้งหมดประมาณ 5-6 ขั้นนะ ขออนุญาตวางตรงนี้ครับ อัพนะครับ 700 damage เพิ่ม 1,000 ก็คือมันจะติดพิษ 2,000 นะครับ ต่อวินาทีไป แล้วก็ขั้นต่อมาครับ ขั้นที่2นะครับ ระยะเพิ่ม 21 ครับ damage เพิ่ม 2,000 ใช้เงิน 1,500 นะครับผม แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ อ๋อ เป็นโคนแล้วนะครับ ก็ผมว่า Full AOE เมื่อกี้น่าจะดีกว่านะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็แน่นอนครับ ตียังคงเป็นติดพิษอยู่เหมือนเดิมนะฮะ วางปุ๊บตีติดพิษ พอเปลี่ยนแอนิเมชันก็ยังคงติดพิษอยู่นะฮะ ขอดูแอนิเมชันเมื่อกี้มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะ เหมือนจะเป็นปฏิกิริยาทางเคมีอะไรสักอย่าง เขายื่นออกมาแบบนั้น โอเค อัพใหม่ครับ อัพไปแล้ว 2 ขั้นครับ ขั้นที่ 3 นะครับ ใช้เงิน 2,500 เอ้ย 2,250 นะครับ damage เพิ่ม 1,500 แล้วก็ขั้นต่อมาครับ ใช้เงิน 3,000 damage เพิ่ม 3,500 นะครับ แล้วก็ขั้น โอเค ขั้นที่ 5 นะครับ ใช้เงิน 3,500 damage เพิ่ม 3,500 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ เป็น โอ้โห กวาด อุ้ย เดี๋ยว มันโกจิต้าแล้วเนี่ย แอนิเมชันแบบกวาดกวาดไปเลยนะ ใช่ปะเนี่ยดูดิ เหมือนมันพ่นนะแอะแอะไม่มีเสียงด้วยอะเสียดายมาก โอเค ตัวละครนี้อย่างน้อยมันไม่ค่อยเผานะ แล้วก็ใช้ 7,000 นะครับ damage เพิ่ม 5,000 นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเวลอยู่ที่ประมาณ175 เนี่ย damage อยู่ประมาณ 30,000 กว่านะ 34,000 34,000 35,000 หรือประมาณเกือบ 40,000 นะครับ ตัวละครนี้นะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ มันอย่างน้อยคือใน map เนี้ยนะครับผมมันตัวละครที่มันเป็นสถานะพิษเนี่ยมันมีน้อยนะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวนะ ประมาณไม่เกิน 5 ตัวแหละผมคิดนะ ประมาณไม่เกิน 5 ตัว ตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มันตีติดพิษด้วยแล้วก็เป็นตัวฟรีด้วยนะครับ ส่วนการเล่นนะครับผมรู้สึกว่าตัวหนึ่งใช้เงินประมาณ 18,000 ใช่ไหมประมาณ 18,000นะครับ แล้วก็ถ้าเวล 175 เนี่ย damage ก็เกือบประมาณ 40,000ประมาณ 30,000 40,000 ประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะเวลาการโจมตีถือว่าโอเคนะครับ โคนก็ทำออกมาได้ดีนะ เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่มีตัวสถานะนะครับ คือมันสามารถเอาไปเล่นไอ้นี่ได้นะ ไอ้ story ไม่ใช่ story ดิเขาเรียกอะไรโหมดสถานะนะครับ ตัวละครนี้นะครับ อันนี้น่าจะแค่นี้แหละนะครับ ส่วนการ buff นะครับ โอเค เดี๋ยว buff ให้ดูนะฮะ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมจะทำ175ไอตัวก่อนหน้านี้ที่มันเป็นตัวฟรีอ่ะอันนั้นผมไม่ได้ทำนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ตัวละครนี้มันเป็นตัวละครสถานะผมชอบมาก ถ้า buff ก็ damage อยู่ประมาณ 52,000นะครับ 52,500 นะครับเวล1นะทุกคน ประมาณนี้ โอเค ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ถ้าผมให้ rate คะแนนนะครับ ผมให้ประมาณ 8 แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครต้นเกมเอาไว้เล่น story โอเคเลยนะครับ เพราะมันมีเขาเรียกอะไรเป็นแบบติดพิษด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เงินน้อยด้วยนะฮะถ้ารวมๆแล้วเอาไป เอาไปเล่นกับตัวละครไอ้นั่นไอ้ตัวฟาร์มเงินไอ้ที่มันแจกฟรีก่อนนะเนี่ย นะครับสายฟรีนี่คือชิวๆเลยตัวละครนี้ฟินๆเลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมขออภัยด้วยที่ลงคลิปน้อยนะมันตอนนี้ก็ยังเจ็บคออยู่นะครับพูดเยอะไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ